ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูพิจารณ์นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่2นะคะ ในรายวิชาสังคมค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ทราบถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ และพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิตนะคะ คุณครูขอชี้แจงว่าเป็นความรู้เกี่ยวกับพุทธประวัติที่นักเรียนควรรู้นะคะ ค่ะ คุณครูมีคลิปวิดีโอนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
พุทธประวัติ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้จะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องพุทธประวัติกันครับ ซึ่งเราได้เรียนรู้เรื่องราวพุทธประวัติกันไปแล้วตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่เป็นเรื่องของการประสูติของพระพุทธเจ้า การเกิดสมาธิขั้นปฐมญาณ จนเมื่อพระองค์อภิเษกสมรส ได้พบกับเทวทูตสี่จนเป็นเหตุให้ออกผนวด ตรัสรู้ และปรินิพพาน สำหรับพุทธประวัติที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ จะเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมจากที่เราได้เรียนกันมาแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และประถมศึกษาปีที่ 2 ครับ ซึ่งการที่เราได้ศึกษาพุทธประวัติเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะจะทำให้น้องๆ เข้าใจประวัติความเป็นมาของพระพุทธศาสนา อันนำไปสู่การปฏิบัติตามคำสอนอย่างมั่นคงนั่นเอง ส่วนเนื้อหาพุทธประวัติที่เราจะเรียนรู้จะมีเรื่องราวอย่างไรนั้น เราไปติดตามกันเลย
น้องๆ คะ พุทธประวัติที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวในช่วงที่พระพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญเพียรจนถึงเสด็จดับขันปรินิพพานค่ะ
หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะเติบโตขึ้น เมื่อสู่วัยรุ่นก็ได้ทรงแต่งงานกับพระนางยโสธราหรือพิมพา และมีพระโอรสหนึ่งองค์ นามว่าราหุล แต่ต่อมาพระองค์ก็เกิดความเบื่อหน่ายกับเรื่องราวทางโลก และได้พบกับเทวทูตสี่ซึ่งก็คือคนเจ็บ คนแก่ คนตาย และนักบวช จึงเสด็จออกผนวดหรือที่เราเรียกว่าออกบวชเพื่อหาทางพ้นจากความทุกข์ต่างๆ ที่พระองค์ทรงประสบและพบเห็น
หลังจากที่พระองค์ออกบวชแล้วก็ได้ไปศึกษาในสำนักดาบสต่างๆ เช่น อาราระดาบสและอุทกดาบส แต่ก็คิดว่าไม่ใช่หนทางที่จะทำให้พ้นทุกข์ พระองค์จึงเปลี่ยนไปบำเพ็ญทุกรกิริยา ซึ่งเป็นการทรมานร่างกาย โดยการกัดฟัน กลั้นลมหายใจ และอดอาหาร ซึ่งในระหว่างที่ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยาอยู่นั้น ก็ได้มีนักบวช5รูป คือปัญจวัคคีย์มาคอยปรนนิบัติรับใช้ เนื่องจากเลื่อมใสศรัทธาในความเสียสละและความอดทนในการทรมานตนเองของพระองค์ แต่พระองค์ก็คิดว่าวิธีนี้ก็ไม่ใช่วิธีที่จะทำให้พ้นทุกข์ จึงหยุดทรมานตนเองทรงกลับมาเสวยพระกยาหารตามปกติทำให้ปัญจวัคคีย์คิดว่าพระองค์ทรงท้อถอย จึงขาดความศรัทธาในพระองค์และออกไปอยู่ที่อื่น แต่ก็เป็นสิ่งดีที่ทำให้พระองค์บำเพ็ญเพียรทางจิตโดยการนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบได้อย่างสงบมากยิ่งขึ้น แต่ว่าน้องๆ คะ ก่อนที่พระองค์จะไปสู่หนทางที่ทำให้ตรัสรู้นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญขึ้นค่ะ เมื่อนางสุชาดาได้นำข้าวมธุปายาสพร้อมถาดทองไปถวายพระองค์ณใต้ต้นไทรถือได้ว่าพระกรายาหารที่นางสุชาดาเป็นอาหารมื้อสุดท้าย ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ค่ะ เย็นวันนั้นมีชายคนหนึ่ง ชื่อโสตถิยะ มีอาชีพเป็นคนเลี้ยงแพะได้นำหญ้าคามาถวาย พระองค์ทรงรับเพื่อนำมาปูที่นั่งใต้ต้นโพทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหากยังไม่สามารถตรัสรู้ได้ก็จะไม่ลุกจากที่นั่งไป ขณะที่พระองค์ทรงนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรอยู่นั้น ก็ได้ผจญกับมาร คือการผจญมารซึ่งเปรียบเสมือนกับกิเลสภายในใจของพระองค์ คือราคะ โทสะ โมหะ ซึ่งเป็นเครื่องขัดขวางไม่ให้พระองค์บรรลุธรรม พระองค์ทรงเอาชนะพญามารด้วยความเพียร ความดีและบารมีที่พระองค์ทรงสั่งสมมาค่ะ น้องๆ คะ ราคะ โทสะ โมหะ หมายถึงกิเลส อันได้แก่ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่มีอยู่ภายในใจ พระองค์ทรงเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ ด้วยการเห็นความจริงว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นทำให้พระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่ได้แก่ ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัยคือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธคือการดับทุกข์ มรรคคือข้อปฏิบัติในการดับทุกข์ ตรัสรู้โดยพระองค์เองเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ปัจจุบันเรียกพุทธคยา มีพระชนมายุ 35 พรรษาค่ะ เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วก็ได้ออกเดินทางไปเผยแผ่คำสอนให้กับผู้ที่เคยรับใช้พระองค์มาก่อนนั้น ก็คือปัญจวัคคีย์ทรงแสดงปฐมเทศนาคือการแสดงธรรมครั้งแรกให้กับปัญจวัคคีย์ทรงแสดงธรรมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในวันขึ้น15ค่ำเดือน8ที่ว่าด้วยเรื่องของการเดินทางสายกลางทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้เข้าใจธรรมะแจ่มแจ้งในคำสอนจนบรรลุธรรมขั้นโสดาบันและได้ขอบวชถือได้ว่าเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาเลยนะคะ ส่วนนักบวชอีก4คนคือวัปปะ ภัททิยะ มหานามะและอัสสชิได้เกิดดวงตาเห็นธรรมและขอบวชในลำดับต่อมา
ต่อมาก็ได้มีพระสาวกที่บรรลุเป็นพระอรหันต์เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน60องค์ พระองค์จึงให้พระสาวกเหล่านี้ออกไปประกาศพระศาสนา ส่วนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปโปรดตามที่ต่างๆจนเกิดมีพระสาวกเพิ่มขึ้นอีกและได้สาวกเบื้องขวาคือพระสารีบุตรสาวกเบื้องซ้ายคือพระโมคคัลลานะ พระองค์จึงยึดเอาเมืองราชคฤห์แคว้นมคธเป็นที่ตั้งของศาสนา พระเจ้าพิมพิสารที่เป็นเจ้าครองเมืองมคธในขณะนั้นจึงสร้างวัดแรกในพระพุทธศาสนาถวายให้ ตั้งแต่ที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ได้ทรงเผยแผ่และประกาศศาสนาสั่งสอนให้คนทำดีปฏิบัติตามหลักธรรมเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ตามที่ต่างๆเป็นเวลากว่า 45 ปี จนกระทั่งพระองค์มีอายุได้ 80 พรรษาก็ทรงละสังขารเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่เมืองกุสินาราแคว้นมัลละ ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ตรงกันทั้งวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนั่นเองครับซึ่งแม้พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้วนะครับแต่พระพุทธศาสนาและหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ยังคงปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันอีกทั้งพระพุทธศาสนายังเป็นศาสนาหนึ่งที่มีผู้นับถืออย่างมากเลยครับ
น้องๆ คะ เรามาทำกิจกรรมนี้กันค่ะ ให้น้องๆ เรียงลำดับการเกิดเหตุการณ์ในพุทธประวัติต่อไปนี้ให้ถูกต้อง โดยนำเมาส์ลากตัวเลขวางเรียงลำดับตามภาพเหตุการณ์ค่ะ ข้อ 1 ภาพปรินิพพาน ข้อ 2 ภาพการบำเพ็ญทุกรกิริยา ข้อ 3 ภาพตรัสรู้ ข้อ 4 ภาพถวายข้าวมธุปายาส ข้อ 5 ภาพผจญมาร
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับกิจกรรมที่ได้ทำและพุทธประวัติของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ น้องๆเห็นถึงเพราะความมุ่งมั่น วิริยะ อุตสาหะของพระองค์ในการหาหนทางพ้นทุกข์และเผยแผ่ศาสนาที่ทำให้ทุกวันนี้เรามีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหนึ่งที่มีความสำคัญต่อโลกน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
หลังจากที่เราได้ศึกษาพุทธประวัติของพระพุทธเจ้ากันแล้ว อยากให้น้องๆทำกิจกรรมนี้กันอีกสักหนึ่งกิจกรรมนะคะ โดยให้ตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ ข้อ 1 ใครเป็นผู้ถวายข้าวมธุปายาสให้แก่พระพุทธเจ้า นางสุชาดา
2. ข้อใดคือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นครั้งแรก ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ข้อ 3 อริยสัจ 4 ประกอบด้วยอะไรบ้าง ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค
ข้อ 4 ใครคือผู้ที่เกิดดวงตาเห็นธรรมและได้บวชเป็นพระสงฆ์องค์แรกในศาสนา โกณฑัญญะ
ข้อ 5 พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานหลังจากเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเวลากี่ปี 45 เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อ 1 ใครเป็นผู้ถวายข้าวมธุปายาสแก่พระพุทธเจ้าคำตอบที่ถูกต้องก็คือนางสุชาดาค่ะ ซึ่งการถวายข้าวมธุปายาสให้แก่พระองค์นั้น ถือว่าเป็นอาหารมื้อสุดท้ายก่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
ข้อ 2 ข้อใดคือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นครั้งแรก คำตอบที่ถูกต้องคือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่กล่าวถึงการเดินทางสายกลางที่โปรดแสดงให้แก่ปัญจวัคคีย์เป็นครั้งแรกในการแสดงธรรมของพระองค์ครับ ข้อ 3 อริยสัจ 4 ประกอบด้วยอะไรบ้าง คำตอบที่ถูกต้องคือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ที่เป็นธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ข้อ 4 ใครคือผู้ที่เกิดดวงตาเห็นธรรมและได้บวชเป็นพระสงฆ์องค์แรกในศาสนา คำตอบที่ถูกต้องคือ โกณฑัญญะที่ได้ฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจนเกิดดวงตาเห็นธรรมและได้บวชเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา สวัสดีครับน้องๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ศาสนาน่ารู้ วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องความสำคัญของศาสนากันนะครับ มาดูกันสิครับว่าศาสนานั้นมีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตประจำวันของเรากันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยครับ น้องๆครับ ศาสนาในประเทศไทยนั้นมีหลายศาสนานะครับ เพราะประเทศของเรานั้นไม่มีการบังคับว่าจะต้องนับถือศาสนาอะไร หรือให้อิสระในการนับถือศาสนานั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม หรือศาสนาอื่นๆ ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แต่ทำไมเราถึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้หรอครับ เรามาดูคำตอบกันครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะแตกต่างกันด้วยศาสนาที่เรานับถือ แต่ทุกๆศาสนานั้นย่อมสอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีความเมตตา มีความรักต่อผู้อื่น และมีความสามัคคีกัน น้องๆครับ เนื่องจากพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ นับว่าเป็นรากฐานที่สำคัญของวัฒนธรรมไทยเลยแหละครับ วิถีชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่นั้นก็เกี่ยวข้องกับศาสนา ซึ่งสามารถสังเกตง่ายๆจากการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เราลองไปดูตัวอย่างกับเรื่องราวต่อไปนี้กันนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดยาวของครอบครัวเพลิน พ่อกับแม่จึงพาเพลินไปเยี่ยมคุณลุงที่ต่างจังหวัด เก็บของกันเสร็จหรือยังจ๊ะแม่กับลูก
เสร็จแล้วจ้ะพ่อ
ถ้างั้นเราออกเดินทางกันเลย มากันถึงแล้วเหรอ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะคุณลุง
โอ้โห หลานเพลินโตขึ้นเยอะแล้วนะเนี่ย แถมไหว้สวยซะด้วย ใครสอนมาเนี่ย น่ารักมากลูก เพลินรักษาสิ่งอย่างนี้ติดตัวไว้นะลูก
ทำไมต้องรักษาล่ะคะ
ก็เด็กสมัยนี้หลายคนลืมการไหว้การทักทายแบบที่เป็นวัฒนธรรมไทยกันไปเยอะ ลุงเห็นแล้วก็เสียดาย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงพาไปวัด หลานพลอยจะได้เห็นว่าคนที่นั่นเขายังรักษาวัฒนธรรมไว้ขนาดไหน อ้าว เลยคุยซะเพลินเลย มันเหนื่อยๆกันขนาดนี้ ขึ้นมากินน้ำกินท่ากันก่อน น่าปลื้มใจมากเลยนะครับ ที่มีเด็กสนใจและปฏิบัติตามวัฒนธรรมอย่างเช่นน้องเพลิน น้องๆครับ วัฒนธรรมของไทยส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนานะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆจากเรื่องราวในชีวิตประจำวัน อย่างเรื่องของกิริยามารยาท เช่น รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้ใหญ่ หรือไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเคารพ เช่น การไหว้ การสวดมนต์ การกราบ หรือการเข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆ เช่น การทำบุญตักบาตร การเวียนเทียน วัฒนธรรมเหล่านี้ทั้งหมดนี้ถือเป็นรากฐานมาจากเรื่องพระพุทธศาสนานะครับ
ไม่เพียงแต่กิริยามารยาทด้านอุปนิสัยพระพุทธศาสนาก็มีส่วนนะคะ เพราะชาวพุทธส่วนใหญ่รู้จักปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม มีจิตใจเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้กระทั่งการต้อนรับแขกผู้มาเยือนเป็นอย่างดี อย่างเช่นในเรื่องราวเมื่อสักครู่ที่คุณลุงต้อนรับครอบครัวของน้องเพลินเป็นอย่างดี สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นรากฐานที่มาจากพระพุทธศาสนาค่ะ
เรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีเรื่องราวเพิ่มเติมอีก ไปดูกันเลยครับ เรามาติดตามเรื่องราวของพัดกันนะครับ ว่าครอบครัวของพัดสัมพันธ์กันอย่างไรกับพระพุทธศาสนา
พัด เป็นอะไรไปลูก แม่เห็นนั่งทำหน้างงๆอยู่นานแล้ว
เรื่องการบ้านครับคุณแม่ พอดีคุณครูให้การบ้านมา แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจเลยครับ
ครูสั่งว่าอย่างไร ไหนลองบอกการบ้านที่ครูสั่งให้แม่ฟังหน่อยสิจ๊ะ
ก็คุณครูบอกให้ยกตัวอย่างมารยาทไทยที่มีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนานะครับ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ
มารยาทไทยที่มีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนามีเยอะแยะเลยลูก อย่างเช่น การพูดก็ถือว่ามารยาทไทยที่มีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนานะลูก
แล้วมันสัมพันธ์กันยังไงล่ะครับ
ก็อย่างเช่น มารยาทสอนให้เราพูดจาไพเราะ แล้วก็ไม่พูดโกหก ซึ่งก็ตรงกับหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาไงลูก
จริงด้วยครับ ทำไมผมนึกไม่ออกนะ ถ้าอย่างนั้นผมขอตอบแบบที่คุณแม่บอกได้ไหมครับ
ได้สิลูก
ที่แม่พัดสอนอย่างนั้น ถือว่าถูกต้องเลยแหละครับ พระพุทธศาสนาเปรียบเสมือนรากฐานของวัฒนธรรมไทย และพระพุทธศาสนายังมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก เช่น ทำให้คนไทยมีมารยาทที่ดี
พระพุทธศาสนานั้นมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเราหลายด้านเลยนะคะ อย่างเช่นด้านมารยาทไทย คำว่ามารยาทไทยหมายถึงกิริยาท่าทาง วาจาที่สุภาพเรียบร้อย แบ่งเป็นมารยาททางกาย และมารยาททางวาจา มารยาททางกาย เช่นการไหว้ การกราบ การยืน การนั่ง ควรนั่งด้วยความสำรวม การกิน กินด้วยความเรียบร้อย ไม่มูมมาม กินอย่างสำรวม การแต่งกาย ควรแต่งกายให้สะอาดสะอ้าน เรียบร้อย ถูกกาลเทศะ ส่วนมารยาททางวาจา เช่นพูดสุภาพไพเราะ พูดแต่ความจริง และละเว้นจากการพูดโกหกนินทา มารยาทต่างๆเหล่านี้ล้วนมีรากฐานมาจากหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันในด้านอื่น กับเรื่องราวต่อไปนี้กันเลยค่ะ
เรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีอีกเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราว ส่วนจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ ที่ห้องเรียนระหว่างเรียนวิชาพระพุทธศาสนา น้องพลอยสงสัยเรื่องที่เรียนเลยถามคุณครูการดา
คุณครูคะ เมื่อวานหนูเปิดหนังสือดูเรื่องศาสนาที่เราจะเรียนในวันนี้ หนูเห็นภาษาแล้วงงมากเลยค่ะ
พลอยไม่เข้าใจตรงไหนคะ
ก็ตรงตัวหนังสือจะมีตัวกลมๆจุดๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
ครูเข้าใจแล้วค่ะ ภาษาที่พลอยพูดถึงเขาเรียกว่าภาษาบาลีค่ะ นิยมใช้มากในเรื่องของสุภาษิตคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนาค่ะ
ค่ะคุณครู
จริงอย่างที่ครูการดาบอกเลยค่ะน้องๆ ภาษาไทยที่เราใช้ในปัจจุบันนั้น ส่วนใหญ่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต ซึ่งมาจากพระพุทธศาสนาค่ะ อย่างเช่นชื่อคนหรือชื่อสถานที่ก็มักจะมีภาษาบาลีและสันสกฤตสอดแทรกอยู่ด้วยค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างชื่อที่เป็นภาษาบาลีกันนะคะ เช่น วิชัย สมพร วัชระ วิเชียร เป็นต้น เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าศาสนานั้นมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข นอกจากนั้นศาสนายังเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย เช่น ประเพณีทำบุญตักบาตร ประเพณีไหว้ครูเป็นต้น เพราะฉะนั้นศาสนิกชนที่ดีก็อย่าลืมตั้งใจปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือนะคะ สำหรับตอนนี้ได้เวลาไปร่วมสนุกกับกิจกรรมฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิดกันแล้วค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ
ศาสนาใดสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ทุกศาสนา
ภาษาไทยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาใด ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต
ประเพณีใดของไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา การทำบุญตักบาตร ข้อใดได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา การกราบไหว้
เอาละค่ะน้องๆ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ดูสิคะว่าทำถูกกันกี่ข้อ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องคือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ
ศาสนาใดสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี คำตอบก็คือทุกศาสนาจะมีหลักธรรมคำสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ภาษาไทยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาใด คำตอบคือภาษาไทยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต ประเพณีใดของไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ได้แก่การทำบุญตักบาตร ข้อใดได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา คำตอบก็คือการกราบไหว้เป็นการได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับเรื่องความสำคัญของศาสนาครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้ถึงศาสนาอื่นที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ค่ะเมื่อกี้เด็กๆได้ดูไป2คลิปวิดีโอนะคะก็คือคลิปวิดีโอที่1นะคะก็คือเกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะแล้วก็คลิปวิดีโอที่2ก็คือเกี่ยวกับพุทธศาสนาที่ใช้ เกี่ยวกับในการดำรงชีวิตนะคะ ค่ะนักเรียนจะเห็นได้แล้วนะคะว่าจากการที่เราดูคลิปเมื่อกี้เนี่ยทุกศาสนานะคะไม่ได้แบ่งชนชั้นทุกศาสนาสอนให้เราปฏิบัติดีนะคะตามหลักของศาสนานั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาฮินดูล้วนแต่ มีไว้เพื่อให้คนนั้นเดินตามและปฏิบัติตามในศาสนานั้นๆให้เป็นคนดีนะคะดังนั้นนะคะวันนี้นะคะ ไม่มีใบงานนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ทำ ในหนังสือนะคะวันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอมาฝากนักเรียนแค่2คลิปวิดีโอเท่านั้นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะเจอกันใน EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ